ปาท่องโก๋คว้าอันดับ 5 ของหวานที่ดีที่สุดในโลก ปาท่องโก๋เมนูที่ธรรมดาแต่สุดแสนจะพิเศษเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทย ติดอันดับโลก ปาท่องโก๋เมนูโปรดยามเช้าสุดคลาสสิกของใครหลายๆคน ที่ไม่ว่าเราเดินไปตลาดโต้รุ่งที่ไหน เป็นต้องเจอร้านปาท่องโก๋ทุกราย แป้งทอดกรอบนอกนุ่มใน กินกับอะไรร้อนๆ อย่างเช่นกาแฟ น้ำเต้าหู้ หรือจะดริปเพิ่มความหวานด้วยนมข้นหวาน หรือสังขยาก็เข้ากันสุดๆ หรือแม้แต่ทานคู่กับโจ๊กก็อร่อย Taste Average เว็บไซต์รวบรวมสูตรอาหารและรีวิวจากนักวิจารณ์อาหารทั่วโลก ได้เปิดเผย 50 ของหวานสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2023 ซึ่งเมนูของหวานอาหารไทยติดอันดับมากถึง 4 เมนู นั่นก็คือ ปาท่องโก๋ติดอันดับที่ 5 ข้าวเหนียวมะม่วงติดอันดับที่ 11 กล้วยทอดติดอันดับที่ 45 ข้าวหลามติดอันดับที่ 48 และ 4 อันดับขนมที่ดีสุดในโลก 1. ถาดไข่จากประเทศโปรตุเกส เมนูหวานสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดนั่นก็คือถาดไข่จากประเทศโปรตุเกส และได้รับคะแนนมากถึง 4.8 คะแนน หลายๆ คนอาจหลงเข้าใจผิดว่าขนมชื่อดังถาดไข่มีต้นกำเนิดมาจากฮ่องกงหรือมาเก๊า แต่ที่จริงแล้วต้นกำเนิดของขนมชื่อดังมาจากประเทศโปรตุเกสที่เมืองลิสบอน ซึ่งเป็นของหวานที่คิดค้นขึ้นโดยแม่ชีคอนแวนต์ต้นกำเนิดถาดไข่แท้จริงแล้วมาจากประเทศโปรตุเกส ถาดไข่โปรตุเกสมีชื่อว่าปาสเตเดนาตาเป็นถาดไข่ของชาวโปรตุเกสนิยมรับประทานกัน แหล่งกำเนิดหลักอยู่ที่เมืองลิสบอนในโบสถ์คาทอลิกแห่งโปรตุเกส ซึ่งเป็นของหวานที่คิดค้นโดยแม่ชีคอนแวนต์ที่ต้องการให้ประโยชน์จากไข่แดงที่หลงเหลือจากงานเลี้ยงมาทำประโยชน์เป็นจำนวนมากเมื่อกว่า 200 ปีก่อน 2. ขนมครกจากประเทศอินโดนีเซีย เมนูขนมหวานสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดนั่นก็คือขนมครกจากประเทศอินโดนีเซีย และได้รับคะแนนมากถึง 4.7 คะแนน ขนมเซอราบี เป็นเมนูของว่างดั้งเดิมจากบาลีซาวา มีความคล้ายคลึงกับขนมครกในไทย ซึ่งขนมครกในไทยมีทั้งแบบไม่โรยหน้า และโรยหน้าด้วยต้นหอมซอย เผือกหั่นเป็นลูกเต๋า ฟักทองและข้าวโพด แต่เซอราบีนิยมเสิร์ฟพร้อมน้ำเชื่อมมะพร้าว และที่ 3 ไอศครีมจากประเทศตุรกี เมนูของหวานสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดนั่นก็คือไอศครีมจากประเทศตุรกี และได้รับคะแนนถึง 4.6 คะแนน คอนดูมา มาจากประเทศตุรกีแปลว่า การแช่แข็งไอศครีม ไอศครีมนี้มีความพิเศษตรงความเหนียวหนึบและละลายยากกว่าไอติมทั่วไป เพราะมีส่วนผสมหลักคือแป้งจากเกล็ดกล้วยไม้ที่มีชื่อว่าซาแลบและต้นมัสติกผสมกับนม น้ำตาล นอกจากนี้ สิ่งนี้ที่ทำให้คนอยากลองทานดอนดูมาคือลีลาการตักไอศครีมของพ่อค้า เพราะกลัวลูกค้าจะได้ทานต้องผ่านการหยอกล้อจนอาจหงุดหงิดไปได้เลยทีเดียว 4. แพนเค้กจากประเทศเกาหลีใต้ เมนูขนมหวานสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดนั่นก็คือแพนเค้กจากประเทศเกาหลีใต้ และได้รับคะแนนมากถึง 4.6 คะแนน ฮอตโตก ขนมแป้งทอด ขนมที่พบได้ทั่วไปในช่วงฤดูหนาวของเกาหลีใต้ มีลักษณะคล้ายแพนเค้กที่มีไส้หวานและคาว ไส้หวานจะเป็นน้ำตาล ผงซินนามอน และถั่วรสชาติคล้ายคลึงกับโดนัทคาราเมล ส่วนไส้คาวจะเรียกว่าจับเซโฮต็อก เป็นวุ้นเส้นเกาหลีผสมกับซีอิ๊วญี่ปุ่น น้ำมันงาและแครอทต้นหอม นอกจากปาท่องโก๋ไทยที่ธรรมดาแต่สุดแสนจะพิเศษแล้ว ต่อมาทองม้วนขนมไทยก็ดังไกลระดับโลกอีกเช่นกัน ขนมเป็นสิ่งที่ใครหลายคนชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นขนมจากต่างประเทศหรือขนมไทย ก็ล้วนแต่มีวิธีการและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะขนมไทยเกิดจากความเชื่อและความคิดสร้างสรรค์จนเกิดเป็นความสวยงามที่มาพร้อมความอร่อยจนเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย ทองม้วนหนึ่งในขนมไทยที่มีให้รับประทานอย่างแพร่หลายในทั่วทุกภาค จนทำให้เกิดความนิยมในหมู่คนรักขนมหวาน ด้วยรสชาติหวานหอมจากกลิ่นกะทิและงาดำ บวกกับความกรุบกรอบของแป้ง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ที่ทองม้วนจะกลายเป็นขนมไทยที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ทองหยอดทอดสนิททองม้วนมิตรคิดความหลัง 2 ปี 2 ปิดบัง แต่ลำพัง 2 ต่อ 2 จากบทนี้ในกราบแห่ชมเครื่องคาวหวานทำให้เราเห็นว่าขนมไทยอย่างทองม้วนมีให้รับประทานมาหลายสมัยแล้ว และน่าจะมีก่อนนั้นหลายปี แต่ทองม้วนในปัจจุบันก็มีการดัดแปลงสูตรให้เข้ากันกับยุคสมัยมากขึ้น จากการดัดแปลงสูตรให้เข้ากับยุคปัจจุบันมากขึ้น ก็ทำให้ทองม้วนกลายเป็นที่นิยมของทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ไม่เว้นแม้แต่ชาวต่างชาติ ทองม้วนจึงนับเป็นขนมไทยที่ได้รับความนิยมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงเป็นสินค้าที่นำออกไปสู่ตลาดโลก เป็นตัวแทนขนมไทยที่ได้รับความนิยมและชื่นชมจากชาวต่างชาติในทุกวัน ในทุกวันนี้ทองม้วนกรอบหารับประทานได้ไม่ยาก แม้แต่ในร้านสะดวกซื้อเอง ก็ยังมีทองม้วนกรอบขายอยู่ในหลาย ๆ แห่ง ด้วยการเข้าถึงที่ง่าย จึงมีทองม้วนออกมาหลากหลายรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นรสใบเตยช็อกโกแลตหรือแม้แต่รสกาแฟก็ยังมี ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทองม้วนถึงได้กลายเป็นขนมไทยครองใจคนทุกวัยและทั่วโลกไปแล้ว และต่อไปเราไปดูความคิดเห็นและความรู้สึกของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือฝรั่งที่พวกเขาเคยมาลองกินขนมไทยอย่างเช่นทองม้วนและปาท่องโก๋กันนะครับ คนฝรั่งคนแรกเขาบอกว่าปกติอยู่ที่บ้านก็กินแค่ขนมปังชีสเนยแต่นี่ปาท่องโก๋มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากและแปลกมากสำหรับพวกเรากินครั้งแรกคิดว่าจะไม่อร่อยแต่พอเอาปาท่องโก๋จิ้มกับนมข้นหวานโอ้โหมันเข้ากันมากๆคอมเมนต์ฝรั่งคนต่อมาจริงๆแล้วปาท่องโก๋เป็นชื่อที่แปลกสำหรับพวกเราแต่พอกินเข้าไปคำแรกก็รู้สึกแปลกๆพอคำที่สองก็รู้สึกว่ามันเริ่มอร่อยขึ้นและพอจิ้มกับนมข้นหวานโอ้ มันสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขนมทองม้วนคือขนมที่พวกเราเห็นได้ทั่วไปในประเทศไทยเพราะว่าขนมชนิดนี้มีขายอยู่ตามสตรีทฟู้ดแต่พอลองครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากหอมหวานมันเข้ากันสุดๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขนมทองม้วนราคาถูกแต่รสชาติไม่ธรรมดาเลยอร่อยมากๆพวกเราซื้อกินเล่นเดินเที่ยวในกทมสุดยอดจริงๆคอมเมนต์คนต่างชาติคนสุดท้ายเขาบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่พวกเราตามหาพวกเราคือสายกินอยู่แล้วเห็นอะไรก็กินไปหมดอยากลองทุกอย่างลองกินมาหมดแล้วเกือบทุกอย่างแต่พอมาเจอขนมทองม้วนและปาท่องโก๋ มันรู้สึกแปลกๆแต่ว่ามันอร่อยมาก และนี่ก็คือความรู้สึกและความคิดเห็นของคนต่างชาติพร้อมกับขนมไทยปาท่องโก๋และทองม้วนดังไกลและติดอันดับโลกอีกครั้งและทุกคนจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับผม